ครับ เนี่ย สวยมากเลยอะพี่น้อง สะออนมาจากตรงนั้นนี่ พู้นล่ะ โอ้โห อ๋อ คืออยากออก พู้นล่ะ โอ้ สวยเสียวงาม เฮ้ย ยาวไปฮอดพุ้นเลยพี่น้องจ้า ซ้ายหลายอยู่นี่จ้ะ เต็มเลยพี่น้อง แต่มันต้องบุกป่า แต่มื้อนี้ฉันสิบ่บุกป่าดอกพี่น้อง เพราะข้างนอกมันก็หลายอยู่เนาะพี่น้อง ไปเก็บนำกันจ้ะ พุ้นล่ะ พุ้นล่ะพี่น้อง แดงใจบุญใจวาย งามคักจ้ะ หน่อแดงใจบุญใจวายงามคัก โอ้ย ใหญ่ขนาดนี้เลย พุ้นล่ะพี่น้อง แกงอร่อยแน่ มานี่เขาก็เปรี้ยวอะพี่น้อง มันเป็นใบแบบนี้ เปรี้ยวเด้อจ้ะ เก็บ มันดังม่วน มันดังม่วนก็เก็บพี่น้องจ้ะ เนี่ย โอ้ย สวยงามมากเลย เก็บกินกะประมาณนี้ค่ะ มืดอ่ะ ดุ้งขึ้น แดดหาย มืดเลยพี่น้อง โอ้ย สวย รอบนี้มาสวยจริงๆ เนี่ย เก็บมานานเนี่ยอร่อย พี่น้อง เนี่ย ดูดิ น่ะ เอาแบบอวบๆ แล้วกัน ขอเก็บ วันนี้ขอเลือกหน่อยนะจ๊ะ เพราะว่าสวยเลือกได้วันนี้ ขอยอดขนาดนี้ ไอ้ที่สูงก็ปล่อยเขาไป นี่ พามาดูความสวยงาม เนี่ยพี่น้อง หักเอาแบบนี้เลย ง่ายดี งามมากเลยอะ ล่ะ โอ้โห ล่ะ ดังเป๊ะโป๊ะเลย ดังม่วนบ่จ๊ะ เก็บแบบยาวๆ เก็บแบบขายาว พี่น้องมีทุกไซส์ มีทุกระดับ ขอให้สั่ง ป๊าด ดูขานี่ พุ้นน่ะ โอ้ ใหญ่มาก นี่แบบยาวๆ อันนี้เก็บแบบขายาว ขาสั้นก็มี เนี่ย ปักบอดจอ โอ้ ขายาว สงสัยจะพอแล้วจ้า พี่น้องจ๋า สวยมากเลยอะ สงสัยพอแล้วจ้ะ ได้เยอะละ วันหลังค่อยมาเก็บใหม่ จะพอ เนี่ย พอหัวตื่น ว่าจะพอ เข้ามาก็ยังเจอสวย ป๊าด ดูกอนี้สิ ใหญ่มาก พอแล้วจ้า แค่นี้พอได้กินละนะจ้า นี่สวยมากเลย นี่ แบบยาวๆ อันนี้หักแบบยาวๆ นะจ๊ะ พอแล้วจ้ะ